สินค้าขายดี โอ้โห ถ้าบ่ฮู้ว่าอยู่ห้างลาวนี่เฮาคิดว่าอยู่ห้างไทยได้นี่นะ มีแต่สินค้าไทยทั้งนั้นเลย ถ้าว่าบ่มีสินค้าไทยนี่เฮาก็คือสิอยู่บ่ได้เนาะทุกคน เพราะว่าส่วนหลายติดอันดับหนึ่งก็ว่าได้เป็นสินค้าไทยหมดเนาะ ถ้าว่าขาดสินค้าไทยไปแล้วโอ้โหใช้ชีวิตยากแฮงเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่าสิ สบายดีสบายดีกันเบิดทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูเด้
สบายดีกันเบิดทุกคนเด้ อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฝดอยู่เนาะ
อ น้องยูเด้อ
น้องบอมเด้อ
มื้อนี้เนาะเฮาสองคนสิพาทุกคนไปเจมาร์ทเนาะ เพราะว่าสุดแล้วนี้พาทุกคนไปบิ๊กซีแล้วเนาะ
แม่น
แล้วมื้อนี้สิพาไปเบิ่งเจมาร์ทว่าสิมีสินค้าหลายบ่แล้วก็ราคาสิขึ้นกว่าบิ๊กซีบ่หรือสิส่ำใดนั่นก็ต้อง
หรือสิถูกกว่าบิ๊กซีเนาะ
แม่นก็ต้องรอติดตามเนาะทุกคนก็บ่ได้ไปดุดอกเนาะเฮามาเวียกันโดนๆไปเทื่อนึงเนาะแล้วมื้อนี้หั้นน่ะสิลองไปอีกเบิ่งว่าสิ
เป็นเทื่อที่สามที่เราไปนับเทื่อใด
แม่แม่นสิสิสิไปลองไปเบิ่งอีก เพราะว่าช่วงนี้น่ะเงินบาทเนาะเงินบาทขึ้นสูงแฮงก็คือเงินลาวเฟ้อเนาะย้านสินค้าขึ้น
แม่น อ่อนค่าแรง
แม่นย้านสินค้าขึ้นหลายกว่าแต่ก่อนเลยน้องบอมน้องยูก็บ่ค่อยได้เข้าเพราะว่ามันแพงทุกคน <laughs> แอบกระซิบหน่อยหนึ่งมันแพง
มื้อนี้ก็เลยสิ
<laughs> แต่มื้อนี้อยากถือโอกาสไปถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศอยู่อ่าเจมาร์ทให้เบิ่งเนาะ
แล้วก็ไปอัปเดตราคาสินค้าไทยว่าสิ่ส่ำใดแล้ว
แม น เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าสิมีสินค้าหลายบ่แล้วก็สิมีสินค้าจากอ่าประเทศใดแด่เนาะไปเบิ่งกันเลย ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะทุกคน คือห้องแถวของน้องแฟดเนาะจะไปทางนี้ขี่น้อยเดียวเนาะขี่มากะมาฮอดแล้วเนาะทุกคนนี่ก็ฮอดแล้วก็คือเจมาร์ทนั่นเองเนาะทุกคน
ใกล้กัน บ่มีมีบ่อนนี้เป็นสถานที่จอดรถก็กว้างขวาง
แม่นสถานที่จอดรถกว้างขวางเนาะเจมาร์ทบ่นี้แต่สิพาทุกคนไปเบิ่งว่าจะมีหยังแด่ตอนนี้อุ้ยฮ้อนแฮงอืมเอาอันนี้ก็ได้ ไปทางอืม
ไปโซนเดี๋ยวก่อน
อืม
ไปโซนขนมกันเนาะ
นี่ไปก็นี่ก็ได้ ตอนนี้ก็จับกระต้ามาได้แล้วทุกคน ลุยเลย มาเบิ่งกันว่าสินค้าที่ถือก็
ลืมเอาลองอ่ะเนาะ
ลุย
ตอนลืมเอาลองอ่ะเราได้เสื้อลายลาย
ฟัง <laughs> ถามว่าเงินพอบ่บ่เด้อ
บ่พอเลย
<laughs> ไปไปโซน ส่วนหลายสิมานี่บ่แม่นโซนหยังทุกคน โซนขนม
โซนซีน
อันนี้ก็สิเป็นโซนซีนหมดเนาะ ซีนหลายแฮง
เอาไปลองโซ
เออ
ขนมก่อนเนาะ
ไป ไปบึ้งขนมก่อน
จุดประสงค์จุดประสงค์มามื้อนี้ก็คือมาอัปเดตสินค้าราคาสินค้าของประเทศไทยเนาะว่าราคาเท่าใดแล้วแล้วก็มาซื้อเครื่องเข้าตู้เย็นหน่อยหนึ่งเนาะ
ไปบึ้งอันนั้นบึ้งปะ
ได้มือยัง
อยากลองสีมอะอยากลองสีมอันนั้นบึ้งนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนน้ำเนาะพี่น้อง ฮะ
เจ็ดพันห้า
แปดพัน
โอ้เก้าพันห้าโอ้ไปขายไปขายอยู่โรงเรียนเขาคือเพลงคือสิบเอ็ดพัน
ลูกสิบเอ็ดพันคนวะ
อืม
โอ้แพงเนาะ เพิ่นซื้อยกแพ็ค อันนี้ก็สิเป็นเบิ่ง หมากไม้ทุกคน
มาที่มา เอาวะ เอาจะถุงวะ
อันยัง อาหารหมาวะ ถุงเท่าใด อาหาร ถุงละห้าสิบแสนละแสนแสนห้าสิบห้าพันกีบเนาะทุกคน เอาน้องบอมหายตัวไปไหน โอ้หลายอยู่ ทุกคน มีแต่สินค้าไทยทั้งนั้นเลยเนาะมึง
ข้างนี้ก็เป็นโซนโซนเครื่องใช้สินค้า
เอาเด้อ อ๋อโซนเครื่องใช้
เป็นผ้าผ้าแพรเป็นอุปกรณ์ใช้เครื่องมือใช้เงินเนาะ
อู้หมอนอันนี้คือสิคักเนาะ อู้นุ่มเว้ยพร้อม ป้า
เออก็คือก็คือหม้ออันตัวเสื้อ
นอนคือสิหลับดีเนาะ
น่ะ
อืม
เบิกอันนี้เท่าไหร่อันนี้ เฮียนลูกค้าที่ฮักแพงเจมากเจมากเจมาก
ตัวนี้ เจมาก กะเจมากกะหยังวะเจมาด
เขามากมันมากเออ
มาดเออ เจมาด
ขอขอบใจลูกค้าที่อุดหนุนและสนับสนุนเจมเจมาร์ท
มาตลอดเนื่องจาก
ตลอดมา ต้นทุนสินค้ามีการเน่งติง
ต้นทุนสินค้ามีการ นิ่งติง
บ่
บ่เสถียร
เสถียรสภาพโอ้เพราะว่าราคามันขึ้นตลอดอย่างนี้ ทางร้านขออิงใส่ราคาในระบบเวลาคิดไล่เงินเป็นหลัก
ไป
ซื้อทางใด
ไปทางนี้พอนี้นะ อืม นี่ทุกคน อันนี้ก็ ผ้าอ้อมแห้งเนาะนี่ ถ้าบ่อยู่ห้างลาวนี่สิบ่ฮู้เลยว่าเป็นเป็นสินค้าอยู่ห้างลาวเนาะเกือบเป็นแต่สินค้าไทยทั้งนั้นเลย ไป
ห้างลาวแต่มีสินค้าไทยเต็มเลย <laughs> ถ้าว่ามา
เพราะว่าส่วนหลายนี่เอามาแต่ห้างอยู่ประเทศไทยหมดเนาะสินค้าเนาะนำเข้ามาจากประประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศไทยเนาะเป็นเกือบต้นตอเลยก็คือสินค้าไทยติดอันดับหนึ่งของประเทศลาวเราก็ได้เนาะทุกคน
ถ้า อืม
ทุกคนขนาดว่าเครื่องสำอางก็ยังนำมาแต่ประเทศเพื่อนบ้านเฮานั่นก็คือประเทศไทยเนาะเพิ่นบ่ได้โฆษณาให้เฮาเนาะเฮาใช้เองอันนี้นะก็ใช้ดีใช้คักเนาะทุกคน <laughs> นี่ล้วนแต่เป็นสินค้าไทยเนาะเครื่องสำอางนี่ก็ได้
บ่ฮู้แนวสิใช้แน่เนาะ
ได้อยู่ ได้อยู่ สิบแปดพันกีบเนาะซื้ออยู่นอกคันสามสิบพันกีบพอ เพิ่นสิกำไรหลายเนาะเพิ่นคือสิเป็นเศรษฐีเลยผู้ขายทั้งนั้น <laughs> ไปเอาเนาะซื้ออันอื่นอันนี้เลย แพงมากนะ
แพงมากนั้นก็เป็นของไทยวะ
อืม เป็นของไทย แผนมาร์กหน้า เว้ยเขาไม่ใช่ว่าแผนมาร์กหน้านะเขาว่ามาร์กแผน เซรั่ม
เซรั่มเซรั่ม
เซ รั่มเซรั่ม เซรั่มเซรั่มเขาว่าสิโซนนี้ก็จะเป็นโซนนมเนาะทุกคน ชั้นวางนม
อันนี้อันนี้
อันนี้เขาเดี๋ยว สามสิบก็สามสิบ
สามสิบคือกัน
ตีบ่
ที่สามสิบสอง
ตีบ่
เด้นมให้แม่หมานะ
เออ
อร่อย
เอ็นมัมเด้
สามสิบสาม
เอ็นมัน
แอนมัน
เอ็นมัน
มัมอันนี้แอนมัน
ก็ยังว่าเอ็นมัน
แอนมาไม่
เถียงกันอยู่นี่แหละ
เอามันแป๊กนึงเนาะ
เออ
ตัวไหนแดง
ตัวเดือแด
เอาเอาแอนลินให้เพิ่น
เอ็นลินสาวเด้ ออกกำลังกายว่ามันไม่มานไม่เหมือนเออ คนที่ออกกำลังกาย เฮาเดี๋ยวให้กินเด้อเฮานะ อันนี้เฮาเดือบอมอันนี้นะ สาวสามเออเอาอันนี้เนี่ย
อุ้ยนี่ก็มีไปแกะอันเดียว
อยากได้อันนี้ อันนี้ก็คือ โมโล
โม อันนี้เหรอ
ไมโล บอกน้องบอมไปซื้อทุกคน ซื้อนมหมอ
โอโมโอโม ไปงาน
น้องบอมก็ไปซ่อเอาไปตามเพิ่นอีกละ
โอ้เห็นโอ้เห็น
อย่างนี้อ่ะสูตรขนมอย่างนี้
ไป
น้องบอมก็ไปซ่อหมดห้านเนาะมันมีห้านผู้หนึ่งขายส่ง
ดีจะมาถามเพิ่นเนาะอาหารท่านเป็นห้านคนไทยเนาะทุกคนดีจะไปถามเพิ่นว่าห้านเอิญมีนมอันโอโม่บ่ <laughs> อันสันละตายเลยเว้ยเสียหน้าหมดแล้ว
ก็คือ อันนมกามีเนาะทุกคนหลายอย่างหลายอันแหงเว้ย ปลาก็ได้อยู่ได้อยู่แต่ก็บ่ได้ <laughs> เออ
ขนมก็เป็นสินค้าไทย
ขนมก็เป็นขนมจากอันประเทศไทย
ประเทศไทยแล้วก็ประเทศ เฮ็ดอีหยัง
อันนี้นะ อันนี้เขาเดือบอม เทสโต
อ่านบ่ออกบ่นี่นะ
เออ ลืมเห็นเก้าพัน อยู่นอกเก้าพัน อยู่นี่อยู่นี่เก้าเก้าเก้าพันห้าร้อยไปซื้อนอกอะเนาะ
ซื้อเลย
เอา จับไวแหงทุกคน ได้
ขนมนี่จิบจิบ ไปมาพี่แบบนี้
เอาจากเดือเขาก็ไปซื้ออยู่นั่นดิ ซื้อบนอื่นไป
เอา
แพ้จากเดือเขาก็สิออกไปนอกซื้ออยู่นอกอีก ซื้ออันอันอื่นนี่ ซื้ออัน
โป้บ่
อืม
ชอบปีโป้ เออซื้อไปทำกินเย็นบ่ได้
เออ ย่าบ่ซื้อ
เออบ่ซื้อดีละ ซื้อขนมไปย่ำกินตอนเช้า
มีขนมมันเด้อ ขนมอันซื้อนั่นนะเออนี่นี่อันนี้นี่ นี่นะมากนะมากไอ้นี่เออ มันออกเค็มๆนัวๆเนาะทุกคน ไป ป่านเศรษฐีจับเสื้อกระตาจอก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 อยู่เพิ่นกะ เออเออ อืม เอาในนั้นแหละ ไป อันนี้ก็เป็นยาสีฟันเนาะทุกคน ดอกบัวคู่โด่งดังมากเด้ออันนี้เด้อทุกคนนี่
ราคาก็บ่คือกันไหน
เนาะ อืมดอกบัวคู่
อันนี้จะ
อันนี้สหกพันนี่เนาะดอกบัวคู่
อันนี้สาวพัน
สี อันนี้เป็นสีอ่า
สีสีเขียว
สีเขียวอ่อนเนาะทุกคนราคาสหกพัน นี่ก็คือสีทะเลคือสีฟ้า ราคาสาวพัน นี่เนาะ ราคาก็บ่คือกัน สีไปแล้วโอ้ยเย็นสดชื่นชอบชอบมากชอบตัวนี้ แล้วก็โซนนี้เราก็มาเจอโซนขายแฟบเนาะอันนี้นะอันนี้ก็จะเป็นโซนแฟบ โซน แฟบอีซี่แล้วก็โอโม่นะทุกคนราคาบ่คือกันวะ โอโม่แม่นราคาแปดสิบเก้าพันเนาะ ส่วนอีซี่แม่นราคา หก หกสิบแปดพันกีบเนาะทุกคน สินค้าขายดี โอ้โห ถ้าบ่ฮู้ว่าอยู่ห้างลาวนี่เฮาคิดว่าอยู่ห้างไทยได้นี่นะ มีแต่สินค้าไทยทั้งนั้นเลย นะ เป็นถังก็มีอีกเนาะทุกคนนี่ แต่บ่เคยใช้เนาะเป็นถังเนาะ
เป็นถังสองแสนสามสิบสองพัน
โอ้สองแสนสามสิบสองพัน
แนวนี้เป่า
แนวเป็นถัง
สองแสนสิบห้า
คือซีซักได้กลุ่มเนาะ
บริสุทธิ์ว่ะอันนี้
อันนี้นะ
อันบริสุทธิ์ว่ะบ่แม่น น่าจะแม่นเลยเนาะ
บง
อันนี้ไง
เป่า
บิบิ นี่นี่ทุกคน
ซุปเปอร์
นี่นี่
โอ้ในที่สุดเราก็เห็นสินค้าไทยแล้ว
เรามาเจอของดี
สินค้าไทยก็มีสินค้าลาวนำเด้อนี่เด้อ
ห้างลาวก็มีสินค้าลาวนำเด้อนี่
นี่ก็คือแฟบบริสุทธิ์นั่นเองจะมี
เป็นกาดอกจำปา
กาดอกจำปาใส่เนาะอันนี้จะเป็นแฟบลาว
เป็นกาสัญลักษณ์ของประเทศลาว
เบิ่ง อันนี้เท่าไหร่นี่ราคาโอ้
หกสิบสองพัน
ราคาหกสิบสองพันบ่ได้ซื้อไปใส่อยู่เนาะ
เนาะ
หากก็เห็นได้นี่หากก็ออกมาช่วงโควิดนี่เนาะเห็นโด่งดังอยู่ ว่าลองซื้อบริสุทธิ์
บริสุทธิ์ บริสุทธิ์
แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะก็จะเป็นสินค้ามาจากประเทศไทยหมด อันนี้ก็สิมีแบบโปรโมชั่นท้ายเดือนเนาะทุกคนนี่ อันนี้มีแต่บนโซนอันนี้เนาะเพิ่นว่ามีแต่ห้าสี่นี่ ตะกี้สามพันสิรุดมาอยู่แพ็คสาวเอ็ดพันกีบเนาะนี่แต่ว่าแต่ว่าอันไอ้นี่หั่นนะราคาสามพันอันนี้สแปดพันถุงมันจะบ่คือกันเด้อ
อันนี้ของโปรดเลย อันนี้ของโปรด
ถุงอันนี้จะเป็นถุงใหญ่กว่าอันนี้จะถุงน้อยอันนี้นะ
อันนี้เป็นหยังเกาะ นี่มันหยัง
เป็นเด้อ บ่เอาวะบ่เอาจากถุงหนึงวะมีวะ
มีแล้ว
เออยังมีอยู่
มีสองถุงใหญ่
เออไป เลาะต่อ ในสุดแล้วก็ไม่ยอมแพ้ทุกคนตามหาจนเจอ นั่นก็คือ
เอาของนี้เนาะ
กาโตะ หามาซื้อกาโตะ
กาโตะ
เอาเลยก็เอาเลย
รสใหม่ สตรอเบอรี่
หึ
อืม
เอารถเลย รถมาเกียง
รสมะเกี๊ยงกับสตรอเบอรี่
เอาสองปองวะ
เออเอาเอาสองกล่องพอแล้ว
อืมไป
ไปบ้านเขาต่อ
โอ้โหไปพอ
เอาอีกตุ๊กหนึ่งบ่
พอแล้ว
เอาเอาพูด
จ่าย
เอาพูดสองตุ๊กบ่
บอพอแล้วบอ
บ่ไม่เอา เอาอีก
จับเครื่องไว้มือ
บ่เอา เอาสองตุ๊กแบ่งกันกินตุ๊กพูดสองคน
เอาตุกเดียวแบ่งกันกินก็ได้ฮักแพงกันเออสี่คนแบ่งกันกิน
เออสี่คน เออเออแค่นี้
ฮักแพงกันเออบ่แม่นเด้อดอกออกไปนี่ถ้าเงินบ่พอนี่
อยากถามว่าอัน
ถ้าเงินบ่พอนี่เสียจังเด้อบัดนี้ล้างถ้วยเพิ่นเพิ่นก็บ่เอาเลยนี่
เพื่อนเพื่อนบ่มีถ้วยให้ล้าง
พนัก พนักงานเพิ่นก็เต็มแล้วนี่คันว่าคันว่าเงินเงินบ่พอจ่ายนี่ตายได้อนี่
เอาน้องอยู่นักเรียนด้วยทุกคน
เออตายแล้วเพิ่นบ่เอาซ้ำ
บ่ บ่อยากถามว่าอันอันกระต้าอันรอสุดก็มีคือว่าบ่เอาคือมาเอาตัวฮิวนี้ถามแน่
เออ ไปไป ไปจ่ายเงินบัดนี้นะ ไปเบิ่งกันว่ารวมทั้งหมดของเฮาสิถูกเท่าใดเนาะ อันนี้ก็สิเป็นอู้ เห็นมื้อนั้นเห็นปลาแซลมอนอยู่แถวนี้แหละทุกคน ไปเบิ่งกันว่าเนื้อปลาแซลมอน สิกิโลละเท่าใดเนาะเท่าใดอันนี้ปลาแซลมอนวะ
เออป้าสามแสนสี่สิบ
โอ้ สามแสนสี่สิบแล้วนะ ราคา สามแสนสี่สิบพันกีบ
กินไม่ลงเลย <laughs> ครั้งแรกก็สิกิน
ต่อชิ้นได้บ่นี่นะต่อถุงหนึ่ง ต่อถุงหนึ่งได้บ่แม่นต่อกิโลหนึ่ง้
โอ
กะก็ได้อยู่ถุงบักใหญ่ๆซั่วสิกินหมดนี่นะ
นี่ดิต่ออันนี้นี่ดิ
เออต่อแผ่นน้อยเห็นวะ
เอออันนี้มันนี่
บ่ โตแผ่นน้อย นุ้ยบอมพี่ราคาเทน่ะ
สี่แสนสามสิบห้า
พี่ เออสี่แสนสามสิบห้าเป็นถุงตัวนี้ นี่ สี่แสนสามสิบห้าไอไอนี้เราเป็นแสนเจ็ดสิบไอนี้นะแสนเจ็ดสิบ
มันมีสองขนาด อ่ะแสนเจ็ดสิบ
ไป ขึ้นราคาแล้วทุกคน ไป ทุกคนตอนนี้ค่ะก็มาฮอดห้องแล้วเด้อเนาะ
อืม โอ้
สิ่งที่เราได้ก็คือมีเต้ข้าวหนมเนาะทุกคน
นี่ทุกคน
ได้โทรแถมมาสองอัน
ได้ทอดเซลมาสองอันเนาะอันนี้น้องบอมลงลงคลิปไปแล้วอันนึงอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเป็นอันนี้เนาะ
นี่เขาก็ได้มาม่าเผ็ดเกาหลีมาสองห่อเนาะ
สองห่อสองห่อ
อันนี้ อันอันนี้ก็สิ ถุงหนึ่งสิบห้าพันกีบเนาะตะกี้นี่มีแต่ถุงอันห้าพันเนาะถุงห้าพันแล้วก็ลื่นมาแปดแปดแล้วก็สิบสิบแล้วก็สิบสามสิบสาม
สิบสองสิบสองสิบสองสิบสาม
สิบสองสิบสามนี่แหละแล้วก็สิบห้าพันเนาะทุกคนโอ้โห
อืม
สิบห้าพันกีบนี่ตกเป็นเงินบาทก็ประมาณยี่สิบห้าเนาะยี่สิบสามยี่สิบห้าสามสามสามสี่บาทเนาะทุกคนสิบพัน
ยี่สิบห้าสามสามสามสี่บาท
นี่ก็ได้ขนมเนาะนี่ได้ขนม
ได้น้ำ
ก็น้ำ
กาโตะแล้วก็ได้นม
จับไวๆหน่อยนึง
นม
แล้วก็จะได้นมนมนม
โอโม่น้องยู นี่ ได้น้ำได้น้ำ
ได้น้ำเอ็งคือได้น้อยเถอะมันเฮี้ยบ่บอก มันคือได้จะคน
จานแหละน้ำมันเฮียนแหละป้าเขานี่นังหวะ
ดี เออมืดอยู่
หมดนี่ได้บินเหรอดิ
แสน
แสนห้าสิบ
ห้าสิบเจ็ดพัน
แม่นแสนห้าสิบเจ็ดพัน
แสนห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดพันโอ้โหขนาดมาซื้อแค่นี้นะทุกคน
โอ้โห ลองนับนะสองสี่หกแปดเก้าอย่างหนึ่งคือว่า
อย่า เออ ลืมอันนี้เด้เออไอ้นี่ไอ้หนึ่ง
แหน่ เออ อันน้องอยู่มักความสวยความงามในหนึ่งเนาะ
ซื้ออันนี้มันมืดละ <laughs> จนวันจะจี้คงก็ต้องได้ซื้อตัว โอเคทุกคนค่ะก็ไปซื้อมาเนาะก็มีเครื่องบางอันทึกบางอันแพงเนาะก็สลับปนเจือกันไปเนาะแล้วก็ได้มาอยู่หลายอย่างอยู่เนาะสำนี้ก็ถ้าว่าถ้าเทียบกับตะกี้ก็คือโอ้แบกมาโบร้อนเนาะค่ะแสนห้าเจ็ดพันนะแล้วมือนี้ก็คือหิ้วมากะร้อนแล้วทุกคนโอ้โหเครื่องขึ้นแหง
นี่ ไม่ได้หิ้วใส่กระต่ายก็บ่พอ
เครื่องขึ้นแหงเนาะช่วงนี้เนาะเพราะว่าเงินบาทเราขึ้นฮอดอันเอ้ยเงินกีบเราขึ้นฮอดอันบาทหนึ่งต่อ สามเอ้ยต่อห้าแสนสามสิบเจ็ดพันกีบเนาะทุกคน
แม่นเงินกีบอ่อนค่าหลาย
ขึ้นแฮง แม่นตะกี้มีแต่อันบาทหนึ่งมีแต่สามแสนปลายเนาะเฮาก็ซื้อได้หลายอย่าง
สองแสนปลายหาสามแสนปลาย
แต่เดี๋ยวนี้หันก็ซื้อบ่ได้หลายอย่างแล้วเพราะว่าเงินขึ้นเนาะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดได้เนาะเพราะว่ามีแต่สินค้าจากอันอ่าประเทศไทยเนาะที่เฮานำเข้ามาเนาะ
แม่น แม่น
ถ้าว่าบ่มีสินค้าไทยนี่เฮาก็คือสิอยู่บ่ได้เนาะทุกคนเพราะว่าส่วนหลายติดอันดับหนึ่งก็ว่าได้เป็นสินค้าไทยหมดเนาะถ้าว่าขาดสินค้าไทยไปแล้วโอ้โหใช้ชีวิตยากแฮงเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่าสิใช้สิใช้อันใดเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่าสิไปซื้ออยู่บ่อนใดแต่ส่วนหลายนี่ก็ซื้อแต่สินค้าไทยมาใช้แล้วก็มากินเนาะทุกคนส่วนหลายเป็น
แม่น แม่น
เป็นต้นๆเลยก็ว่าได้เนาะ
เออ ว่าแล้วลืมซื้อหยัง
ซื้อหยัง
น้ำมันหอย
เออแม่
อืม
<laughs> หมดแล้ววันนี้นะ โอเคเนาะคลิปนี้เราก็สิลาพี่น้องไปก่อนเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะมื้อนี้ก็พาทุกคนไป อ่าเจมาร์ทเนาะบ่แม่นเจมาร์ทลงลงผิดเนาะทุกคนเขาเพิ่นฮ้องว่าเจมาร์ทเนาะก็พาไปก็มีเครื่องลดราคาแล้วก็มีเครื่องเพิ่มราคาเนาะหลายอันแฮงเนาะทุกคน
เจมาด อืม แม่นมีเครื่องใช้ครบวงจรเลยเนาะ
แม่นก็ห้างก็ใหญ่อยู่เนาะก็บ่แม่นห้างบ่
บ่แม่นห้าง
เป็น
เป็น
อัน
คล้ายๆกับเซเว่นแต่ว่าบ่แม่นเซเว่นทุกคน
เจมาร์ท แม่นเป็นเครื่องครบทุกอย่างที่อยู่บนนั้นเลย เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมน้องบอมน้องยูจน
แม่นแต่ต้นจนจบคลิป
คลิปเตจนจบเออจนจบต้นจนจบเนาะจบคลิปจนต้นเพิ่นเนาะ <laughs> ลาไปก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบาย